มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาแน่กรมอุตุเตือนพายุดีเปรสชันนะคะ ฝนจะถล่มหนักระวังน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางนะคะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับมีพายุระดับสองดีเปรสชัน ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะ มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยนะคะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย ขอนแก่น หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด และมุกดาหารค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะคะ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ